ก็อย่างงานเอ่อยกตัวอย่างนะครับ งานงานแต่งงานเนี่ย มันจะมีโจทย์หลายโจทย์
อืม
นะฮะ ที่ผมทำอยู่เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่โรงแรม ลานวัด <laughs> นะครับลานโล่งๆเลยนะฮะ แล้วกระทั่งสถานที่อย่างยกตัวอย่างอันนี้โรงสี
และนี่คืออันนี้คืออะไรคะ
ครับโรงสีข้าว
โรงสีข้าวคือยังไงคะเจ้าบ่าวเป็นเจ้าของโรงสีข้าวอย่างเงี้ยคะ
ครับ ใช่ครับทำธุรกิจเรื่องการสีข้าวอะไรเงี้ยฮะ ด้วยความที่ผมบอกว่าลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีทั้งลูกค้ากรุงเทพด้วยลูกค้าที่ต่างจังหวัดด้วยถ้าเป็นเมืองไทยนะฮะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นการให้บริการเราต้องต้องหลากหลายและเขาต้องตอบโจทย์ได้ ลูกค้าบางคน
worldwide ปะคะเรา worldwide อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับที่นี่เป็น Worldwide Service ครับ เอ่อพออย่างนี้โจทย์เรามาไม่ใช่โรงแรมแล้วแต่ทำไงที่
อืม
เขาจัดงานสถานที่เขาไม่สามารถจัดงานโรงแรมได้เพราะอาจจะแขกเยอะแล้วก็ต่างจังหวัดทำไงให้มันดูดีได้อันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่น่าท้าทายสำหรับการทำงานนะครับ
ค่ะ อืม นะคะแล้วก็ลงสีแล้วที่เห็นตัวสามมิติตัวนี้คือยังไงคะข้างหลังก็มี
มีวงออเคสตรามันไม่จำเป็นนะครับนิยามที่นี่คือการจัดงานกับ Chic Planner ไม่จำเป็น จะต้องจัดงานในโรงแรมเท่านั้น
อืม
หรือจัดงานโรงแรมโรงแรมงานที่สวยต้องมาจากงานโรงแรมเท่านั้นไม่จำเป็น
อ่า
เราใช้ไอเดียมันเยอะๆเรามีความเชื่อมั่นว่า จินตนาการเมื่ออยู่ในสถานที่ที่มันเหมาะสมแล้วก็ลงตัวมันก็สามารถออกมาสวยงามได้หมด
ในชอบคำที่พี่พูดตอนหลังกล้องมากเลยว่าเป็นงานที่ขายจินตนาการแล้วก็สร้างจินตนาการให้เกิดขึ้นจริงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ทุกอย่างต้องบอกกันนะครับว่าที่เราทำวันนี้ทุกอย่าง
อืม
ไม่ได้แค่ความสวยงามนะครับ มันมีเรื่องของหลักเรื่องของโครงสร้างวิศวกรรมอะไรต่างๆซึ่งได้มาตรฐาน คือไม่ใช่จัดมาสวยแล้วอย่างอันนี้เป็นม้าหมุน
อืม
หมุนๆอยู่ม้ากระเด้งมาข้างนอกอย่างนี้ก็ไม่ได้
ต้องต้อง
มันก็ทุกอย่างมันต้องเนียบครับแล้วก็ต้องเอ่อได้โครงสร้างได้รูปแบบด้วยครับ
เนียบด้วยอืม ค่ะ
ว่าในโครงสร้างนี้ความสูงเท่าไหร่สเกลเท่าไหร่สมมุติว่า
มีมีตัวสเกลมาให้แนนดูไหมคะว่าแบบหน้าตาเวลาแบบดูทำไงคะ
มีครับอ่ายกยกยกตัวอย่างนี้ภาพนะครับภาพนะครับตัวอันนี้ยังไม่ใช่เป็นแผนเฉยๆนะครับ
อืม
ทรี ดี ยังไม่ได้ dimension นะครับจริงๆมันจะมี dimension ด้วย
อืม อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นเนี่ยครับลักษณะสเกลอย่างพื้นเท่าไหร่วางรอบๆเท่าไหร่เส้นความห่างของโต๊ะเนี่ยอันนี้เราวางคร่าวๆว่าจะต้องห่างเท่าไหร่คนถึงเดินสะดวก
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ไอ้สองฝ้านี่เป็นน้ำพุไอ้น้ำพุเนี่ยเวลามันมันพุ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยละอองอ่ะมันจะไปประมาณกี่เมตร
แล้วก็จะโดนโต๊ะรอบข้างไหม
ใช่ครับโดนรอบข้างไหมเผื่อไหมมีกระแสลมมาเพิ่มเติมไหมสมมุติว่าอันนี้มันเป็นที่ทึบเพราะฉะนั้นเองกระแสลมก็ไม่มีมีแค่กระแสแอร์ที่เราจะไปติดตั้งแล้วเราก็ดูว่าเออนี่ละอองก็อาจจะไม่มากเว้นไว้ด้านข้างสามเมตรหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม เอาละค่ะความเชี่ยวชาญแบบนี้ถามคุณกุ้งดีกว่าว่ามันมาจากยังไงคะมาจากการเรียนของเราเหรอคะเราเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ
เลยครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งนะครับนอกจากการเรียนแล้วเนี่ยผมว่าประสบการณ์มันสอนต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้จบด้านนี้เลย
อืม เหรอคะ
ชอบ ผมว่าชอบแล้วผมโชคดีผมได้รับโอกาสจากการสิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ผมรักผมได้รับโอกาสจากตรงนี้ให้ทำงาน
อืม
จากเริ่มแรกที่เราทำเนี่ย เราอยากให้มันสวยงามก่อนเอาดอกไม้เนี่ยมาทำตรงนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ พอทำไปเราก็รู้ว่า เอ้ยมันสนุก
อืม
มันสนุกแล้วเรามีจินตนาการเพราะแต่ว่าแน่นอนนอกจากจินตนาการอย่างเดียวมันไม่สามารถทำให้งานเป็นรูปธรรมได้เราต้องมีผู้ช่วยที่ดีหรือคนร่วมร่วมงานที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่นี่เราก็จะมีทีมพวกออกแบบนะครับดีไซน์ต่างๆการวางโต๊ะการจัดผังต่างๆ
อื
stage สูงเท่านี้โครงสร้างบนเวทีเท่านี้เวทีจะรับได้เท่าไหร่
ม ค่ะ มันก็คืออย่างนี้คุณผู้ชมคือเวลาทำงานอีเวนต์หลายๆท่านที่อยู่ในวงการอีเวนต์คงจะทราบดีเลยว่าเวลาทำอีเวนต์ก็อย่างนี้แหละแล้วก็ต้องมีแบบมีอะไรไปให้กับทางลูกค้าดูก่อนว่าพอใจแบบนี้มีสเกลเท่าไหร่อันนี้ต้องบอกแล้วว่าเออตัวนี้สูงเท่าไหร่มีขนาดเท่าไหร่บ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่สำหรับงานแบบนี้นี่คือสมมติว่าแนนเป็นเจ้าสาวแนนไม่ชอบก็มาต้องมานั่งทำอย่างนี้ให้แนนใหม่อีกอะคะ
ครับ ใช่ครับเราจะปรับเปลี่ยนให้ครับแต่ก่อนอื่นปกติแล้วโดยโดย step การทำงานเราก็จะมีการเสนอ reference ก่อนรูปแบบงานก่อน
ค่ะ
พอลูกค้าโอเคชอบไอเดียเราแล้วซื้อไอเดียเรานี้แล้วปุ๊บ
อืม
เราก็จะ ออกเป็นรูปแบบ ทรี ดี ให้ นะครับ
อืม
ออกรูปแบบ ทรี ดี ให้ลูกค้าดูนะครับออก
ค่ะ
scale dimension ต่างๆให้ลูกค้าดูอันนี้ดูจากมุม top นะครับ
อืม
stage สูงเท่าไหร่กว้างสูงเท่าไหร่อย่างตัวนี้ฮะเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญส่วนการคำนวณแบบโดยเฉพาะ
อืม
นะครับหน้าที่สมมติกุ้งออกแบบเสร็จแล้ว
ค่ะ
ความสวยงามแบบนี้แล้วแบบ A B C เสร็จแล้วเราก็จะส่งแบบตัวเนี้ย
อืม
เอาไปให้ทางนี้เขาตีเป็นสเกลมา
อืม
ว่าโดยลักษณะนี้จากการดอกไม้สูงเท่านี้ stage สูงเท่านี้โครงสร้างสูงเท่านี้โดยภาพรวมทั้งหมดสูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืมความยากง่ายล่ะคะคุณกุ้งสำหรับงาน Wedding Planner ในความคิดคุณกุ้งเองพอมาอยู่จริงๆแล้วมันยากยังไงง่ายยังไงบ้างคะ
ผมว่าความยากง่ายนะมันเราเราต้องดีลกับแขกหลายกลุ่ม กลุ่มแรกนะครับคือแขกของพ่อแม่ก่อน
อืม
นะครับแขกของพ่อแม่เนี่ยที่ผมว่ามันยากคือ บางท่านเราต้องรู้ละเอียดมากๆผู้ใหญ่บางท่านแพ้อะไร นะครับแพ้อาหารชนิดไหนไหม
อืม อืม
นะครับบางท่านเป็น vegetarian หรือเปล่านะครับทานเจไหมอะไรเงี้ยเราต้องรู้ให้หมดเพราะหน้าที่เราคือนักวางแผนมันเลยกลายเป็นรายละเอียด
ค่ะ อืม
บางท่านยกตัวอย่างเรื่องธีมงานเรื่องสีเรื่องความสวยงามนะครับ ลูกสาวชอบสีม่วง
อืม
คุณแม่ไม่ชอบ เราต้องหาสีที่เป็นกลางให้ท่าน นะครับคุณแม่ชอบสีแดง เจ้าบ่าวไม่ชอบ
อืม
แล้วจะต้องทำแบบไหนให้เขาชอบทั้งคู่ชอบแล้วก็มันลงตัวผมว่ามันก็เป็นชื่อไม่ใช่เรื่องง่ายทีเดียว
อ๋อ อันนี้ความยากคือว่าความต้องการของแต่ละท่านเนี่ย
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแม้ว่าจะเป็นคนที่กำลังจะเป็นคู่ชีวิตกันก็ตามเถอะ
ไม่เหมือนกันครับผมอยากบอกครับว่ามีลูกค้าผมอยู่เคสหนึ่ง ซึ่ง ต้องใช้คำว่ามีปากเสียงกันนะครับกับทางครอบครัวเนี่ย แค่เรื่องการ์ดแนวตั้งกับแนวนอนนะครับ
อือฮึ แนวตั้งกับแนวนอน
แนวตั้งกับแนวนอนแค่นั้นเอง
เราอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กแต่พอถึงเวลานั้นจริงเราแบบก็เราอยากได้แนวตั้งก็แนวตั้ง
ใช่ครับคือ อ่าคุณพ่อคุณแม่ ชอบการ์ดแนวนอน
อ่าแบบเดิมเดิมหน่อย
บ่าวสาวทำมาแนวตั้ง
อืม
เราก็ต้องมานั่งทำนั่งแก้ให้กันใหม่หมดเลยนะครับเราก็เพราะฉะนั้นพอเราคุยกับลูกค้าเนี่ยเราก็จะบอกกันเลยว่า
อืม
มันไม่ใช่เรื่องแค่คนสองคนรักกัน มันเป็นเรื่องของครอบครัวอยู่ด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานสวยงามขนาดไหนโครงสร้างอะไรขนาดไหนอลังการขนาดไหนเรื่องงานเรียบง่ายขนาดไหน
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของครอบครัวกับทางคู่บ่าวสาวด้วย
อืม
และเราต้องตอบโจทย์นั้นให้ถูกว่าเขาชอบไหมแต่แน่นอนบางตัวแล้วลูกค้าเราเลือกมาแล้วดูแล้วว่าอนาคตมันอาจจะส่งผลให้กับ เอ่องานออกมาไม่ราบรื่น
อืม
ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างบางทีคุณพ่อคุณแม่เลือกแบบงานมาแบบนี้แต่ โครงสร้างที่ท่านเลือกมาที่อยากให้เราทำให้ มันอาจจะเสี่ยงผลกับความอันตรายเราก็ต้องบอกท่าน
อ่า
แต่ที่ผมผ่านงานเนี่ยค่อนข้างจะโชคดีคือเวลาเราอธิบาย ให้กับผู้ใหญ่ฟังหรือให้กับบ่าวสาวฟังเลยเนี่ย เราจะให้ความ ท่านจะให้
ให้เหตุผลไป
ให้เหตุผลไปแล้วเขาก็จะ เราลองรับฟังว่าเรามีประสบการณ์ในการทำงานนี้มาถ้ารับฟังพนักงานที่นี่เนี่ยเหมือนที่จะบอกครับว่ามันก็เลยเรื่อง
อืม
ของความยุ่งยากเนี่ยมันจะน้อยกว่า ที่อื่นหน่อยถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับ
อืม ค่ะอย่างนี้จุดแข็งของที่นี่ก็คือเรื่องของประสบการณ์แต่แนนบอกเป็นประจำเลยว่าประสบการณ์เนี่ย มันไม่ได้ว่าอยู่ๆก็มามันไม่ใช่พรสวรรค์ประสบการณ์คือการสั่งสม
ครับ
จุดเริ่มต้นของการสร้างประสบการณ์ที่สิยากเพราะจุดเริ่มต้นนั้นเรายังไม่มีประสบการณ์
ครับ
ในตอนแรกค่ะคุณกุ้งที่ยังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยแล้วไปทำด้าน wedding อย่างเงี้ยเรามีอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นมาเล่าให้เราฟังบ้างไหมคะ
จริงๆผมต้องต้องถ้าย้อนนะครับตัวผมนะครับถ้าพูดถึงตัวผมเนี่ย ผมตอนแรกผมทำเกี่ยวกับเอ่อต้องบอกว่าเราก็เป็นพนักงาน Wedding Studio
อืม
แน่นอนมันก็อยู่ในใน ลายของอาชีพนี้อยู่แล้วนะฮะ
เริ่มต้นชีวิตอาชีพการทำงานมาอยู่ใน wedding เลยเหรอคะ
จริงๆแล้วบอกเริ่มต้นมาเลยต้องเรียนผมเรียนทำงานตั้งแต่ด้วยครอบครัวและทางครอบครัวเนี่ยเราไม่ได้มาจากแบบคนมีเงินอยู่แล้ว
อืม อืม
ผมมาจากครอบครัวที่ต้องทำงาน ใช้คำว่าต้องทำงาน
ค่ะ
ผมเริ่มทำงานตั้งแต่กฎหมายให้เริ่มทำงานได้คือทำงานพาร์ทไทม์ตอนเรียนแล้ว
เอาทำงานพาร์ทไทม์เป็นงานเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยคะ
หาเรียนเรียนแล้ว เอ่อผมทำงานพนักงานห้างพาร์ทไทม์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อะไรฮะมัน เราเริ่มทำงานผมเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ
อ๋อ
ตอนนั้นกว่าทำงานได้สิบห้าก็เริ่มทำงานมาเรื่อยจนกระทั่ง
อืม
โอกาสผมเนี่ย ผมว่าโอกาสด้วยนะฮะผมไปเจอกับพี่อยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
ชวนมาทำงาน เฉพาะเสาร์อาทิตย์ เป็น Wedding Studio เป็นพนักงานขายแล้วเสาร์อาทิตย์
อืม อ่า
ให้วันละสามร้อยบาท นะครับทำงานเสาร์อาทิตย์ เราก็รู้สึกว่าไม่เสียหายเราเรียนอยู่ด้วยเราต้องการหาเงิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามองแล้วว่าถ้าเกิดเราต้องทำงาน
ทำ
เข้าสี่โมงเช้าเลิกสี่ทุ่มหรือเป็นพนักงานห้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เอ่อเราจะไม่ได้เลยคือ เวลาจะหายไป เพื่อให้หมดวัน
อืม
มาเราก็เลยเออที่โอเคก็ลองมาทำพอมาทำแล้ว เรารู้สึกว่าเออมันใช่นะ มันสนุก
อยู่กับการเป็นพนักงานตรงนั้นมันประมาณสักกี่ปีได้คะคุณกุ้ง
สามปีนะครับ ที่นั่นผมใช้คำว่าที่นั่นเป็นเป็นทั้งครูนะครับ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครูที่บริษัทแรกที่ผมทำนะฮะ
อืม
เอ่อผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างใน process
อืม
เรารู้ทั้งข้อดีเหมือนตอนแรกที่ผมพูดว่าข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ด้วยความที่เรามีจินตนาการของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นเวลาจัด display การออก exhibition booth ของบริษัทอะไรเงี้ย เราเป็นคนดีไซน์อะไรได้อยู่แล้วตั้งแต่ที่แรก
อืม
พอ
ค่ะ
มาถึงปุ๊บวันนี้ปุ๊บก็ผลที่ออกฮะเราอยากมาทำบริษัท นะครับกับธุรกิจใหม่ก็คือที่ Chic Planner เนี่ย เราออกแบบก่อนผมเริ่มเริ่มออกแบบ ลูกค้าซื้อไอเดียที่เราออกแบบไป
ซื้อไอเดีย คุณกุ้งบอกว่าคุณกุ้งเนี่ยก็เริ่มจากการเป็นแค่พนักงานเท่านั้นเองที่
ใช่ครับ
Wedding Studio
ใช่ครับ
แต่มาที่นี่คุณมาในฐานะของผู้บริหารเลยอ่ะ มันมันมันกระโดดข้ามขั้นมาขนาดนี้ได้ยังไงคะ
มันค่อนค่อน ข้างนะครับ
Key Success มันคืออะไรอย่างเงี้ยอยากรู้
เพราะว่าที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ผมว่าต้องอดทนนะ
อืม
เอ่อโอกาสพรสวรรค์ แล้วก็อีกบวกอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมคือความอดทน
อืม
ทุกอย่างมันไม่ได้สวยหรูปูด้วยกลีบกุหลาบ
อืม ค่ะ
แรกๆที่นี่เราเหนื่อยมาก ผมจำได้ว่าช่วงสองปีแรกผมได้นอนวันละไม่เกินสี่ชั่วโมง ผมต้องทำงานถึงตีสามตีสี่ ด้วยความที่เราเริ่มมาจากต้นใช้คำว่าผมมีแค่ประสบการณ์แต่เรื่องด้วยเงินต่างๆเราเริ่มนับกันใหม่ตั้งแต่ศูนย์เราเริ่มก่อตั้งใหม่
อืม ค่ะ
เรายังใช้คำว่าเรายัง no name เรายังไม่มีใครรู้จักธุรกิจเรายังเป็นธุรกิจที่ใหม่
อืม
ในสมัยนั้นนะครับเรายังเป็นธุรกิจที่ใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นเฟื่องฟูอยู่ช่วงชุกบูมเราเป็นช่วงเริ่มต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหนักกว่าคนอื่น ผมเราต้องทำงานหนักหนักที่นี้คือ
นอนสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ นอนนอนก็ได้วันหนึ่งเนี่ย มากสุดคือสี่ชั่วโมงคือเราได้นอนกลับบ้านเนี่ยตีสามทุกวันนะฮะ
อืมอืม
ตีสามทุกวันแล้วก็ตื่นเนี่ยต้องตื่นแปดโมงเช้า ทำภารกิจแน่นอนเราต้องอัปเดตงานเราเราต้องดูว่าตอนนี้อะไรเป็นยังไงบ้างอพอพอเสร็จแล้ว สิ่งที่เราเหมือนที่บอกครับว่ามันก็เป็นเหมือนความโชคดีผมหลายๆอย่าง ลูกค้าต้องขอบคุณลูกค้าคู่แรก
อือหือจริงด้วย
จริงต้องผมต้องขอบคุณลูกค้า
ที่เชื่อใจเราถึงที่เราไม่มีตอนนั้นไม่มีเลย
ที่ครับมันผมว่ามันมัน เราไม่มีอะไรเลยเรา เราไม่มีประสบการณ์ทั้งสิ้นมันกลายเป็นว่าลูกค้าคู่แรกเนี่ยเขาให้โอกาสเรา เขาให้โอกาสเราแล้วผมรู้สึกว่ามัน ตอนนั้นเราไม่เคยรู้จัก แล้วเราได้รับโอกาสที่ดี ผมตั้งใจมาก
อืม
งั้นผมตั้งใจทำมันมาก แล้วงานมันออกมาประสบความสำเร็จ พอปุ๊บพองานเราออกมาเราพยายามหา character เรา character เป็นสิ่งสำคัญสำหรับธุรกิจ
ค่ะ อือฮึ
เราต้องหา character เราก่อน เรารู้แล้วว่าจุดแข็งเราตรงนี้ลูกค้าชอบเราตรงนี้ของเรา ชอบไอ้ส่วนนี้เรา ขออนุญาตนะครับ <coughs> ปุ๊บ เราก็พยายามดีไซน์ให้เป็นแนวทางนี้
อือฮะ
มันประสบว่าโอเค ลูกค้าเริ่มมากขึ้นนะครับลูกค้าเริ่มมากขึ้น
ไปถูกทาง อืม
งานเราเริ่มเป็นที่รู้จักนะครับ ในกลุ่มของคนที่จะดูงานแต่งงานหรืออะไรแล้วแต่นะครับ ลูกค้ามาจากการบอกต่อด้วย
อืม
นะครับ มาจากงานที่เรารู้สึกว่าอ่ะงานมี character ด้วย มีหลายอย่างครับ มันเป็นองค์ประกอบมันทำให้ให้ทางผมเองนะฮะ มาถึงตรงตรงส่วนนี้ได้ จุดนี้ได้
นะคะ วันนี้แนนบอกคุณผู้ชมไว้ช่วงต้นรายการค่ะ คุณกุ้งว่าแนนพามาเนี่ย แนนจะตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมถึงสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือสำหรับใครที่อยากแต่งงานเนี่ย แนนมีที่แนะนำให้เขา แล้วก็อย่างที่สองคือแนวทางการบริหารงาน แนนก็จะให้ด้วยว่า Chic Planner เอง ก็ไม่ได้ว่าเริ่มต้นมาเป็นสิบปี หรือว่าโอ้โหมีอะไรสั่งสมอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเพราะอะไรถึงมาเป็นระดับต้นๆได้ก็เลยอยากจะทราบ สรุปแล้วคุณผู้ชมกับแนนทราบแล้วใช่ไหมคะเพราะอะไร คือกว่าจะผ่านมาได้ทุกธุรกิจคุณผู้ชมไม่มีหรอก ถามคำถามนี้อย่างไรก็ตามต้องมีคนตอบคำถามนี้ออกมาได้อยู่แล้ว อุปสรรคต้องเคยเจอ ไม่มีธุรกิจไหนไม่เคยเจออุปสรรค แล้วก็ Chic Planner เองก็เจออุปสรรค แต่ว่าผ่านมาถึงวันนี้ได้ สามอย่างที่บอกไว้นะคะ โอกาส พรสวรรค์ และความอดทนค่ะคุณผู้ชม สามอย่างนี้มีอยู่ในตัวของ Chic Planner แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองพูดคุยกันก่อน ยินดีอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาเลยครับ
นะคะ
ที่นี่ในปกติแล้วถ้าลูกค้าเอ่อนัดหมายเข้ามานะครับ ปกติการคุยครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่มีการจ่ายเงินอะไรต่างๆ เราต้องมาคุยกันก่อน
อืม
นะครับผมใช้คำว่าเรามาคุยกันก่อน เรามาคุยกันว่าลูกค้าที่ใช่หรือยังสำคัญมากสำหรับเรานะครับว่าถ้าลูกค้าดูงานเราแล้ว สวยแต่บางทีแล้วยังไม่ใช่ character เขาเราก็จะแนะนำเลยว่าถ้าอย่างเงี้ยใช้ของเอ่อแบบนี้แบบนี้ดีไหมเพื่อที่จะเหมาะกับเขา
อืม ค่ะ
เอ่อเอ่องานแต่งงานเหมือนที่บอกเราว่าคือการซื้อการบริหารบน taste ของผู้จัดร่วมกับลูกค้า เพราะสิ่งพวกนี้ก็เรื่องสำคัญนะครับว่าการคุยครั้งแรกผมอยากบอกลูกค้านะครับว่าเอ่อถ้าคุณกำลังจะแต่งงาน หรืออยากใช้บริการ Wedding Planner คุณลองเลือกมาสัก สองถึงสาม เจ้า และดู character แต่ละที่ และเข้าไปคุยกับเขา ย้ำนะครับว่าคุณต้องเข้าไปคุยกับเขา
อืม
แล้วดูว่า
ค่ะ
ใช่ไหม ตรงกับที่คุณต้องการหรือเปล่า ถ้าไปคุยแล้วถ้าใช่ ใช้บริการเลยครับ เอ่อผมบอกกันเลยว่าคุณจะได้ wedding planner นะครับ หรือเพื่อนที่รู้ใจคุณ
อืม
และทำให้ต้องบอกว่าในเรื่องของงบประมาณกระเป๋าไม่ฉีกใช้คำนี้นะครับ กระเป๋าไม่ฉีกนะฮะ แต่ในทางกลับกันถ้าดูแล้วยังไม่ใช่นะครับ แล้วก็ยังจะใช้ไปด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ นอกจากงานออกมาแล้วจะไม่โดนใจของเขาแล้ว มันทำให้เงินที่จ่ายออกไปเนี่ยรู้สึกไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ด้วย
ไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มเลยครับ
นะคะ การแต่งงานเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริงค่ะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วนั้นเรื่องของการจัดงานแต่งงานต่างหากที่มันเป็นเรื่องของคนหลายคน คนสองคนคือใช้ความรักอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตไปนะคะ
ครับ
แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยเราต้อนรับแขกที่มีพระคุณกับเรา เป็นแขกผู้มีเกียรติกับเราเป็นครอบครัวต่างๆเขาบอกว่าแนนเคยได้รับคำจากผู้ใหญ่มา
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าเราต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่มาร่วมงานกับเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอาจจะไม่สามารถทำได้ด้วยตนเองก็เป็นทางเลือกหนึ่ง Wedding Planner นะคะ เป็น
ครับ
อีกหนึ่งธุรกิจที่ลองเข้ามาพูดคุยใช้บริการกันดูค่ะ วันนี้แนะนำ Chic Planner เอาไว้ ขอบคุณมากแขกรับเชิญในวันนี้คุณกุ้งนะคะวันนี้ให้เกียรติทางรายการมากเลยขอบพระคุณค่ะ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
นะคะ แล้วแนนก็ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เว็บไซต์ของทาง Chic Planner ไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ลองกริ้งกลางโทรเข้ามาหาดู
ครับ
คุณกุ้งก็เมื่อกี้รับโทรศัพท์เองด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ สำหรับรายการ One Day with CEO นะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ ผ่านทางช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี Cosmetology ค่ะ ดิฉันและก็คุณกุ้งรวมถึงทีมงานทั้งหมดตรงนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับผม